เอาพี่เบ้าพี่เบ้าสาวน้อยยกมือยกมือ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วพี่น้องเฮ้อลาดนัดเต่าทองวัดพรูใหญ่ลาดนัดเต่าทองวัดพรูใหญ่เที่ยวชุมชนชมดนตรีและลาดนัดจัดที่วัดพรูใหญ่ครับพี่น้องช็อปกันในร้อยนัดทุกวันฮัดเริ่ม สิบหกนาฬิกาตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไป สินค้าราคาถูกถูกเสื้อผ้าอาหารของชายสินค้าชุมชนว่าค้นกันมาค่ายตีลาดนัดเต่าทองวัดพรูใหญ่พอข้าเมคากะตังรานค่ายฟรีค่ายฟรีแค่ติดต่อจองพื้นที่ที่คุณหน่อยศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ เก้า แปดติดต่อคุณวัดศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด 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 เก้าลาดนัดวัดพรูใหญ่เที่ยวชุมชนชมดนตรีและลาดนัดจัดที่วัดพรูใหญ่